ช่วยเช็คให้หน่อยว่าหัวหน้าพรรคมาถึงยัง จ้า
มันเป็นโจรมันต้องแอบมา มันกลัวพวกเราจับไอ้หน้าหีไมางั้นมันก็ต้องเอาตำรวจเอาคอผอมาปกป้องมันถ้ามึงคนดีน่ะไม่มีใครเขาทำอะไรมึงหรอก เพราะมึงเป็นยังไง มึงถึงต้องเอาคนใช้คนเยอะแยะ ยิ่งรักทักษิณกูไม่เห็นเขาใช้คนเยอะขนาดนี้เลยไอ้สัส มีแต่ประชาชน ที่เข้าถึงเขา ทุกอย่างถ้ามันเป็นโจร มันเป็นทรราชมันฆ่าคนตายทั้งเป็น ถ้ามึงไม่เป็นอย่างนี้มึงต้องออกมาต้องเดิน ไอ้หน้าหีออกมาต้องแอบมา เข้ามาก็ต้องหลบหลบซ่อนซ่อน โอ้ไอ้สัส
เราหมอบ
ครานมานานนม เรานิยม ความโง่เขลา สยบยอมให้พวกเจ้าที่มัวเมา และมุมมา ได้เวลา ฟ้าดิน ทั่วถิ่น ตั้งคำถามชาวโลก รวนประนามตั้งคำถามเขาคือใคร
คน เอ้ยคน ความเป็นคน ก็เท่ากัน ทัน เรารู้ทัน
โอ้สวรรค์
โอ้สวรรค์ เข้าใจไหม ยังมีคนจนจน
ต้องอด
อด ข้าวจนต้องตายแล้วใคร ใคร ใคร ไม่เพียงพอ
ไม่เพียงพอจะเพียงพอได้ยังไง30,000 กว่าล้านนะคะปีหนึ่งอะ
เขาฝันร้าย
มาหลาย
มาหลายคืน
พอตื่นก็ยัง
พอ รอคงต้องรอ
คนล้ม ต่อไป
เพื่อนๆครับเช็คดูหน่อยครับหัวหน้าพรรคมาถึงยัง หัวหน้าพรรคเข้ามาแล้วเราจะได้กลับ ให้รู้ว่า เรามาหา เรามาเพื่อจะบอกว่า ประชาชนรู้ทันนะ มีคำถามว่าเรารู้ได้อย่างไร และที่ผมพูดมันผิดหรือเปล่าล่ะที่เข้าไปแต่ละคนรถแต่ละคันนั้น สมาชิกพรรคทั้งนั้น คน เอ้ยคน ความเป็นคนก็เท่ากัน ทัน เรารู้ทัน โอ้สวรรค์เข้าใจไหม ยังมีคนจนจนต้องอดข้าวจนต้องตาย แล้วใคร ใคร ใคร ไม่เพียงพอ เราฝันร้ายมาหลายคืน ครั้นพอตื่น ก็ยังท้อ รอคงต้องรอ
โค่นล้ม ต่อไป เรา คงต้องรอ โค่นล้ม ต่อไป
นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตว่าหัวหน้าพรรคมาถึงแล้ว ที่เข้าไปนั้นประมาณเกือบครึ่งพรรคแล้วนะครับเป็นสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นผลิตผลของการยึดอำนาจครับ ถ้าไม่มีการยึดอำนาจรัฐประหารในปีก่อนโน้น ไม่มีสมาชิกสภาผู้แทนแบบนี้ มันจะไม่เกิด นี่คือผลิตผลทางตรงและทางอ้อม
ไอ้ประยุทธ์มันเป็นหัวหน้าโจร พวกนี้มันเป็นตำรวจ
แน่นอน